เอาทีไหมหนึ่งดอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกรถให้ข้าด้วยสิวะ ไม่เฮ้ย เฮ้ยทำไมรถเรามันแรงเยอะขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เหมือนสวรรค์เป็นใจ กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาครั้งกับเกม Cat กันนะฮะบอกเลยว่าหลังจากที่เราเนี่ย แพ้ใน part ที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยยังผ่าน stage สี่ไม่ได้ฮะใน อี พี นี้เนี่ยผมจะต้องมาทะลวงด่านนี้ให้จงได้ไหนมาดูซิว่าที่หายไปเนี่ยผมได้เปิดกล่องได้อะไรมาบ้างดูครับมีกล่องบวก damage เยอะเลยแล้วก็นี่ฮะ คุ้นๆไหมครับคุณผู้ชมฮะมันคืออุปกรณ์ที่เราจะใส่ base สองอันแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะแข็งแกร่งแต่บอกเลยว่าเรายังไม่ทำเรารู้สึกว่ามันซ้ำซากนี่ผมจะใช้อันนี้ฮะ เราเปิดได้ปลาวาฬมาใหม่เว้ยและเขาบอกว่าบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ double rocket แล้วเขาก็ได้แถม double rocket มาให้ผมทันทีเรียกว่า มันเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากเลยครับคุณผู้ชมฮะ เมื่อเรามี double rocket เนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยจะโจมตีทั้งหน้าทั้งหลังเลยเรียกว่าโหดมากๆไหนดูซิเนี่ยอะไร เฮ้ยโอ้บวกเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สาระ นี่ฮะแล้วเราก็จะดูว่าเรามีล้ออะไรบ้างเฮ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ on border อันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ on Titan เฮ้ยทำไมมันมีแต่ของกากๆวะเนี่ยไหนดูซิว่าเราเนี่ยใส่อะไรดีครับ โอ้โหดูดิมีแต่ของบวก border ครับหรือว่าเราเนี่ยไปใช้ border ดีเออ ไม่มี blade อะเอาไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาดีกว่าเดี๋ยววันนี้ใน patch นี้ไม่ใช่สิ เอางี้ดีกว่าครับสำหรับใน อี พี นี้ฮะหรือว่าในการจุติใหม่ครั้งนี้เนี่ย ผมจะเล่นรถที่มัน แปลกใหม่แปลกตาคุณผู้ชมทุกท่านน่าจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนคิดไปเองทั้งนั้นฮะมาเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า double missile ของเราเนี่ย มันจะแน่สักแค่ไหนเออ ใส่อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมไม่ได้เลยได้ไงวะเนี่ยฮะโหเรียกว่าอ่อนแอมากเลยฮะรถเราเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยวเรามา test กันดีกว่าว่า รถเราเนี่ยจะเจ๋งสักแค่ไหนฮะอ่ะใส่ลูกไฟก่อนอึ๊แล้วก็โล่โล่โล่ไม่มีที่ใส่แล้วมาใน stage ที่สี่นั้นผมจะสามารถทะลวงไปได้หรือไม่ใน อี พี นี้ลุยตอนนี้เรียกว่าเราชนะศูนย์ครับโอ้โหรุนแรงเรียกว่าแรงมากๆครับโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยดูด้วยดูด้วยเรามีสองด้านเว้ยเอ้ย นี่ถือว่าโชคดีนะครับเนี่ยที่เราเนี่ยเอา missile มาสองด้านโอ้โหเขารุนแรงมากฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงมีสองด้านแต่ถ้าแกหงายท้องอย่างนี้ข้าก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะ นี่ฮ พลังของการจุติโอ้โหเลือดเขาเยอะเหมือนกันเอาหงายอีกแล้วผมว่าผมจะเปลี่ยนออกแล้วฮะไอ้ล้อไต่กำแพงเนี่ยฮะ ซิกกี้โรอะไรเนี่ยไร้สาระกระจอกเอ้าชนะเฉยเลยครับคุณผู้ชมฮะ ไม่น่าเชื่อเอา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 ละฮะ <laughs> มันเป็นกายกรรมกวางโจวหรือยังไงวะเนี่ยเฮ้ยดูครับเป็นการยิง missile สามทิศแน่ด้วยการ combo กันระหว่างรถสองคันซึ่งไม่มีใครทำ damage กันเลย แต่เราชนะครับ บอกเลยว่าข้าน่ะแข็งแกร่งนี่ฮะดูฮะ เนี่ยเพื่ออะไรวะรถกูเนี่ยอะเฮ้ย นี่มันเป็นมิติใหม่ของการโจมตีเลยนะเนี่ยบอกเลยเราเนี่ยกดอาวุธเขาลงนะทำให้เขาโจมตีเราไม่ได้นะเราก็ดันเขาจนชนเฮ้ยนี่มันเจ๋งซะไม่มีอ่ะนี่ไงหนึ่งที เนี่ยผมว่ามันมันอ่อนเกินไปแล้วล่ะเดี๋ยวผมว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนล้อออกสักนิดหนึ่งอะนี่ไงดูปีนรถเขาอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยแพ้ละแพ้ละ อีกทีเดียวเองวินนี่อ่ะ ดูดูครับคุณผู้ชมฮะอยู่ๆก็หาเรื่องแพ้ครับ ดูดูมันดูรถข้าดูมัน โอ้โหเละเทะ จะทำอย่างนี้นี่โอ้ยหงายท้องอีกแล้วโอ้ เฮ้ยมีโอกาสชนะครับเรียบร้อยฮะ เรียกว่ายังโชคดีอยู่นี่ไงดู รถเราก็หงายท้องง่ายเหลือกเกินดูและยิงเขาไม่โดนด้วยนี่ขนาดมี missile สองท่านะเนี่ย เสียใจดูดูดูยังจะปีนหน้าเขาอีก นี่โอ้ damage เขาแปดสิบกว่าคันนี้เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย โอ้โหถ้าเราปีนข้ามไปได้เนี่ยเราชนะแล้วเนี่ย ชนะมาเจ็ด เอาละในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ควรจะต้องถอดเจ้าสองสิ่งนี้ออกนะเราก็จะเปลี่ยนล้อใหม่ครับซึ่งผมมองว่าล้อเนี่ยที่น่าสนใจก็จะเป็นเจ้านี่ แล้วก็เจ้านี่ฮะใส่เป็นล้อเล็กๆน่าจะ work กว่าครับเมื่อเป็นล้อเล็กๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเลือดเราจะลดลงไปในเมื่อเลือดเราลดลงไปเราก็จะต้องทำการตีบวก ซึ่งตอนนี้บวกมันเลยไม่ได้ใช้อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับเลเวลสามนะฮะแล้วเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เก็บไว้ก่อน border อันนี้ก็ น่าสนใจแต่ผมไม่อยากให้มันซ้ำซากจำเจ ถึงแม้ว่ามันจะเก่งก็ตามนะฮะแต่ผมไม่อยากซ้ำไงเออพออะไรที่มันซ้ำๆเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเบื่อกันเร็วอะ อันนี้บวกเลือดเหรอบวกเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สาระฮะ เอ๊ะจริงๆมันก็ไม่ไร้สาระเนี่ยเฮ้ยย้อนเวลากลับมาได้ไหมโอ้ย้อนเวลาไม่ได้แล้วอะคุณผู้ชมฮะทำไงดีเนี่ยอืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะในเมื่อมันย้อนเวลาไม่ได้แล้วเราก็บวกไปให้มันจบๆไปฮะแล้วก็ ไหนดูซิว่าเมื่อไหร่เราจะได้สายฟ้าเนี่ยเราจะเอาสายฟ้ามาบวกกับไอ้นี่ของเราสักที แล้วก็นี่ครับมันมีเยอะเอ้าตังหมด ขายอะไรได้บ้างเนี่ยอะ ขายไม่ได้แล้วตังค์หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ย มา test กันดูดีกว่าหลังจากที่เราเนี่ยอัปเกรดอาวุธของเรากันแล้วหวังว่าคราวนี้ข้าจะชนะพวกมันอย่างง่ายดายดูครับดูครับ แพ้โอ้มันรุนแรงมากจริงๆนี่ เราแพ้ไปหนึ่งคันแล้วฮะตอนนี้ฮะมาหนึ่งทีสองทีสามทีไป หนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีเจ้าวินนี่ มามาอีกสิโอ้ยดันเรากระเด็นขนาดนี้ไม่ ไม่รอดหรอกฮะบอกเลยว่าผมนี่เข้มมากมาฮะหนึ่งทีสองอุ้ยแรงแรงแรงโอ้ damage แปดสิบเอ็ดกับเลือดเรียกว่าต่างกับเราเยอะฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราแพ้ทั้งหมดสองคันนะนี่ไงโดนเข้าไปสิ มาคิดว่าจะแรงกว่าข้างั้นเลยนี่ สองสามเฮ้ยแพ้เนี่ยแพ้อีกแล้วตอนแรกเราชนะ อ๋อชนะเพราะว่ารถคว่ำไงเออกดอาวุธเขาไง นี่ มาหนึ่งทีสองทีสามที หนึ่งสองเฮ้ยผมว่าผมชนะแน่นอนนะ เอาไปอีกโอ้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 โดนยิงฟรีหนึ่งทีไม่เป็นไรฮะเรียกว่ายังได้อยู่ เกือบไปแล้วเรียกว่าชนะทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง อืมก็ถือว่าโอเคอยู่นะตอนนี้เราขาดอีกสองคันแค่นั้นเองครับถ้าสมมุติว่าเราชนะสองคันได้เนี่ยนะโอกาสชนะเนี่ยต้องเป็นเอ้ย เราขาดอีกสองคันเท่านั้นเองฮะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยชนะสองคันได้เนี่ย stage ที่ห้าเนี่ยเราจะต้องหลุดไปใน stage เหล็กอย่างแน่นอนไอ้ wooden part เนี่ยกระจอกเกินไปละ เอาละครับหลังจากที่เราเสียเวลานั่งดูโฆษณาจนสามารถเปิดกล่องได้เรามาเปิดกันเลย แทแดมแทแดมอุ้ยอุ้ย อืมโอ้โหใส่อาวุธที่สามอัน แต่ไม่มีอะไรให้ใส่ละค่าขายทิ้งไปหมดแล้วมาเอาละครับหลังจากที่เราเปิดเสร็จฮะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาอัปเกรด อุปกรณ์ของเรา ผมมองว่าแรกๆเนี่ยเราควรจะเน้นไปที่ damage ใช่ ถ้า damage เราแรงเนี่ยนะฮะ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ครับขายของก่อนไม่ใช้มันละไอ้พวกของกะโหลกกะลาปลากระป๋องเนี่ย อัพมันซะ โอ้เงินไม่พอนะเนี่ยขายอะไรได้อีกบ้างเนี่ย ผมจะโยนล้อขายมันละ ไม่ใช้มันละไอ้ล้อกระจอกเนี่ยอ่า โอ้ยโอ้เพชรเราเยอะขี้เกียจรอแล้วกดมันซะเลยครับแล้วก็นี่ฮะ เอาไปเลย กดไปเลยห้าเพชรโอ้ช่วงนี้เรานี่รู้สึกว่ารวยครับต่างจากอ่าตอนแรกๆครับเรียกว่าจนมากฮะตอนนี้เนี่ย damage เราร้อยกว่าแล้วครับผมเชื่อว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะเอามาไปแก้แค้นกันดีกว่าเอาเราถึงเวลาแก้แค้นแล้วเจ้าเคเคนี่ไงสองดอกเรียกว่าดับครับคันนี้ล่ะแอคโคสองอีกทีเดียวเรียบร้อยครับชนะแน่นอนชนะใสๆเอ้ยคันนี้เมื่อกี้มัน มันพลิกกลับมาชนะเราได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ว่าคราวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะผ่าน stage ไปได้อย่างง่ายดายฮะดูครับตัวละเปี้ยงตัวละเปี้ยงฮะ เฮ้ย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  แหมทำเป็นเลือดเยอะนะเรานะหนึ่งที อีกทีหนึ่งไปอ๋อเรียบร้อย เลือดเยอะกันมากครับแต่ละตัวฮะ แต่ที่เหลือเนี่ยไม่น่ามีใครสู้เราได้แล้วฮะ สบายสบายครับ ตัวที่สิบเอ็ดแล้วฮะ น่าจะไม่มีปัญหา ตัวที่สิบสองหนึ่งทีสองที ตัวที่สิบสามครับหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหม เอาซะเราหงายเลยนะแกตัวสุดท้ายครับ เป็นแพ้ภัยตัวเองซะอย่างนั้นน่ะ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเราชนะครบสิบสี่ครั้งเราได้ทำการโปรโมทเพื่อผ่านไปใน stage ถัดไปเป็นที่เรียบร้อยอ่านี่มันช่างเป็นที่นั่งที่คุ้นเคยยิ่งนักโอ้ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมล่ะเรานะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปรีบเปิดกล่องกันเลยดีกว่าไหนๆเราก็รีบผ่าน stage มาขนาดนี้แล้วนี่ครับเราก็ผ่านไปที่ Metal Part ฮะปลดล็อกหนึ่งดาวสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยสายฟ้าเท่อะเอาสายฟ้าดีกว่า และเขาก็ได้แถม Legendary Box มาให้เรา เปิดเลยดีกว่า หนึ่ง เพิ่งขายเซิร์ฟเฟอร์ทิ้งไปเนี่ย สองโอ้โหพีระมิดก็เพิ่งขายไป สาม border เฮ้ยถ้า border ใส่กับ double rocket นี่มันก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซิร์ฟเฟอร์เพิ่งขายเซิร์ฟเฟอร์ไป อู้บวกยี่สิบสาม damage ฮะเรียกว่ามีอะไรดีๆบ้างวะเนี่ยฮะก็ดีทุกอันแหละเอาล่ะและตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ใน stage ที่ห้าฮะเรามาดูดีกว่าอันนี้เนี่ย รถเราเนี่ยนะสามดาว บวกเลือดหนึ่งร้อยยี่สิบสามอันเนี้ย ในเมื่อบวก damage เท่ากัน ย้ายสำมะโนครัวแป๊บนี่ฮะเราย้ายเลยฮะ เพื่อ ความเอ่อไม่เสียเวลานี่ครับแล้วก็บวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหนี่ฟ้าฟ้าช่างเป็นใจและแถมนี่เข้าไปอีกพอไหมพอด้วยครับคุณผู้ชมฮะนี่นี่มันรถอะไรวะเนี่ยทำไมอะไรมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย อันนี้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปาวานเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเรามีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละอะต่อไปครับเราก็มาเติมล้อกันฮะ คราวนี้แหละผมเชื่อว่ารถเราเนี่ยน่าจะไร้เทียมทานดูดูเลือดครับสี่ร้อยสามสิบเก้าฮะกับ damage หนึ่งร้อยแปดผมว่าใน stage นี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหาเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยดีกว่าว่าดูครับมีคนจุติมาเหมือนเราฮะสองคนฮะรวมเราเป็นสามครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน stage นี้เนี่ยเราจะแน่สักแค่ไหน โอ้ยโอ้ยนี่ไงคิดว่าจุติมานี่ครับนี่คือความโหดร้ายของรถผมนั่นเองแกโดนอีกทีเดียวนะ นี่ไง มาพลิกรถให้ข้ายิงซะอย่างนั้นนะนี่ดูโอ้โหเป็นไงเสียอย่างเดียวครับมันพลิกเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องอยู่ครับ ยังไงล่ะรถจุติก็โดนไปดินี่ครับโอ้โหดูความดูความโหดนะ เฮ้ย นี่มันท่าไม้ตายใหม่นี่หว่าเรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามหาปลัยก็แล้วกันคันที่แล้วเนี่ยสามร้อยหกสิบครับแต่ดูแล้วคันนี้เราน่าจะแพ้เขาครับเพราะว่า อย่าเพิ่งเปิดประตูเอ้ยเฮ้ยชนะว่ะ ดีนะเลือก ดูครับดูครับ เปรี้ยงเดียวจอด มามีใครจะสู้อีกไหม ดู นี่กระโดดตาม missile ตัวเองเลยนะเนี่ยนี่ผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติเราเนี่ยยังกระโดดตีลังกาข้ามและหงายท้องอย่างนี้เนี่ย คันที่แพ้เนี่ยจะเป็นเราฮะนี่ไงเรียบร้อย นี่ครับ มันก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาละ ใช้ได้ฮะบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยไม่น่ามีใครเจอยิง แบบทะลวงอย่างเราแน่นอน เนี่ยเราชอบแพ้ภัยตัวเองอย่างเงี้ย ผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะเอาอะไรออกสักนิดหนึ่งฮะ ไม่ไม่เอือ มามาอู้ตีลังกาอย่างสูง ไงล่ะพี่เข้มไหมล่ะน้อง ดูเออแบบนี้ก็ได้นะ นี่ฮะถือว่าแจ่มอยู่ครับ ถ้าสมมุติเราเนี่ยอยากจะให้รถเราเจ๋งกว่านี้ฮะเราต้องไปดัดแปลงตรงส่วนล้อของเราฮะ ให้มันเวลาพลิกตัวเนี่ย ไม่เรียกว่าตีลังกาอยู่ที่นั่นเอง เพราะว่าเวลามันไปหงายท้องและยิงไม่โดนเนี่ยรู้สึกมันอเนจอนาถมาก เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันจะแพ้เพราะแบบเนี้ยครับคุณผู้ชมฮะ และดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นข้ามไปลูกเฮ้ย นิดเดียวเอง เรียกว่าเราชนะทั้งหมดสิบครั้งฮะ ไหนดูซิว่าเรามีอุปกรณ์อะไรให้ เราตกแต่งบ้างอะติดสติกเกอร์ซะหน่อยถามว่าติดสติกเกอร์ไปแล้วมองเห็นไหมบอกตรงๆเลยว่า ไม่เห็นอะไรเลยฮะ จริงๆเนี่ยเอานี้ใส่น่าจะ work กว่าครับ ผมว่ามันอาจจะทำให้รถเราเนี่ย พลิกตัวได้ดีขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูดีกว่า นี่คือคันที่เราเนี่ยแพ้ภัยตัวเองเดี๋ยวคราวนี้เราเอาเครื่องงัดมาเนี่ยหวังว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยนะฮะ รอดพ้นจากภัยอันตรายของตัวเองได้ ดีมากนี่แหละคือเป้าหมายนี่แหละ ชนะแล้วครับหนึ่งคันนะฮะข้ากลับมาแก้แค้นแล้วโอ้โหมันเป็นแสงเลเซอร์ใช่ป่ะผมหวังว่าเราจะไม่โดนโจมตีตายก่อนนะ ชึบนี่ฮะนี่ครับ นี่แหละนี่แหละ เฮ้ย เอานะครับคุณผู้ชมฮะ ผมเห็นหนทางแล้วครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเจ๋งๆเนี่ยนะโดนเราไปหมดแล้วคราวนี้เนี่ยเราน่าจะชนะอย่างง่ายดายนี่ตัวที่หนึ่งฮะ ตัวที่สองครับ อ่าเรียบร้อยครับเห็นชัดๆครับ นี่ไงโอ้โห การโจมตีแบบพลิกตัวโจมตีฮะหนึ่งโอ้โหไม่โดนนะดอกแรกฮะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้ฮะ หนึ่งดอกไปก่อนสองดอกและสามดอก เอาทีไหมหนึ่งดอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกรถให้ข้าด้วยสิวะ ไม่เฮ้ย เฮ้ยทำไมรถเรามันแรงเยอะขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เหมือนสวรรค์เป็นใจ เรียบร้อยฮะ เอาละครับมาหนึ่งทีสองทีครับ หนึ่งทีสองทีและสามที มา ผมหวังว่าจะไม่มีใครมาทำร้ายรถเราได้อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าเสร็จผมฮะ คันที่สิบแล้วเฮ้ยไม่โดนหนึ่งดอกอือสองดอกยังไงก็ต้องโดน อันนี้เฮ้ยโอ้ยมันหลบได้ แต่ถ้าเบาขนาดนี้แล้วก็ไปคุยกับพี่เถอะไอ้น้องนี่ฮะหนึ่งทีสองทีสามทีครับเข้าไปเต็มเต็มฮะ นี่ไงไม่หลบใช่ไหมไม่หลบใช่ไหมเอ้ยเอ้ยนี่ไงเรียบร้อยฮะเรางัดเขาทำให้เขาโจมตีเราไม่ได้ฮะ คันนี้ คันนี้ก็แพ้เราไปแล้วถ้าจะไม่ผิดนี่ฮะเสร็จครับเรียกว่าเครื่องงัดชนกัน ไงล่ะเรียกว่าชนะสิบสี่ครั้งรวดฮะแหมไม่น่าเชื่อเลยว่าเราเนี่ยจะได้มานั่งบัลลังก์อีกครั้งในระยะเวลาที่รวดเร็วขนาดนี้บอกแล้วว่าความแข็งแกร่งของข้าน่ะมันของจริงเอาละเขาให้ Legendary Box มาอีกแล้วฮะมาเปิดกันเลยดีกว่า แม่ปลดล็อกสองดาวเร็วจริงๆฮะ เฮ้ยปลาฉลามน่ารัก มาเรามาลุ้น Legendary Box กันดีกว่าว่า Legendary Box อันเนี้ยจะได้อะไรกลับมาให้เราบ้าง บวก Surfer บวก Surfer บวก Titan Stinger Stinger รู้สึกจะเป็นไอ้ที่แทงๆอ่ะอันสั้นๆหน่อยฮะ ไม่มีอะไรโดนใจเลยเอาละเรียกว่าเราเนี่ยมาอยู่ stage นี้แล้วฮะเราจะต้องทดสอบก่อนว่า stage นี้เนี่ยเขาแข็งแกร่งกันแค่ไหนมา ลุยเลยลูกพ่อนี่ไงกับการ combo ขั้นยอดเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งแล้ว คันนี้ล่ะ <laughs> โดนผมแน่นอนนะ เก็บไปสองครับ เฮ้ยจุ๊บพึบหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนไหมโดนโดนแล้ว เก็บไปสาม คันนี้ล่ะเฮ้ยโอ้ดอกแรกไม่โดนเอามาดิมาดิอีกทีเดียวอุ้ย เก็บไปสี่ฮะ สองสามเก็บไปห้าแล้วครับคุณผู้ชมฮะเฮ้ยคันนี้คันนี้ damage แรงอยู่ครับ <laughs> โดนงัดไปดิเอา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  แพ้เฉย โอ้โหนึกว่าจะชนะแบบรวดรวดอะไรอย่างงี้ เก็บไปหกครับ นี่ไงหนึ่งทีสองทีสามทีแล้ว เรียบร้อยครับหงายท้องไปเส เฮ้ยคันนี้เรียกว่าจุติมา อุ้ยแพ้เลย โอ้เขามีอาวุธสองอัน หนึ่งทีสองทีสามเอาเอาเอาเอ้ยแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำเป็นเล่นไปแพ้ ไม่ เราจะต้องแรงกว่านี้ฮะ เพื่อชัยชนะ หนึ่งทีสองทีสามที อะจึ๊บปุ๊บหนึ่งสองสาม สี่ห้าโอ้โห นิดเดียวครับเลือดเขาเยอะมากฮะหนึ่งทีสองที ยกเขาขึ้นเรียบร้อยครับเขายิงเราพลาดไปหนึ่งดอกฮะ หนึ่งทีสองทีมา มายกเราขึ้นอย่างนี้เอาแพ้เฉยโอ้ damage เขาแรงมากครับแถมเลือดเขาเยอะด้วยนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะเราชนะตั้งเก้าครั้ง ตอนนี้ครับผมก็ติดอยู่ในหนึ่งในสามของ stage ที่หกนะฮะเดี๋ยวเอ้ยเรามาดูซิว่าแมวเราเนี่ย up อะไรได้บ้างนี่ฮะ up นี่ดีไหม เวลาเราเนี่ยเปิดกล่องเนี่ยเราจะได้เงินเยอะขึ้น ใช่เอาดิเอา up เลยฮะมันเป็นเหมือน skill ติดตัวครับแล้วก็บวกโบนัสเมื่อขายเหรอ เอาไปบวกอะไรดีวะคุณผู้ชมฮะ อ่าตรงนี้เนี่ยโอ้โหเราบวก border ไว้หลายอย่างมากอันนี้ก็บวกอันนี้ก็บวกอืมตรงนี้เนี่ย ผมว่าผมเก็บไว้ up ทีหลังดีกว่าเฮ้ย up ไปเลยก่อนหนึ่งอัน อ่าเรามีแต้มเหลือแล้วก็มีแต้มเหลืออีกหนึ่งใช่ไหมเก็บไว้ก่อนฮะนี่อะไรอ่ะ อ๋อจะทำให้โอกาส bet ได้เร็วขึ้นเหรอ ไม่เป็นไรช่วงนี้ยังไม่ยังไม่มีของให้ไป bet นะฮะ เอาล่ะเราก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไหนมาดูในคลังซิว่าเราเนี่ยบวกอะไรได้บ้างนี่ใส่ฉลามไปก่อนหนึ่งตัว ไหนดูซิดูซิอืม อยากจะบวกอันนี้ให้เต็มเต็มเหลือเกิน นี่บวกอะไรบ้างเนี่ยฮะเรามีแมสติงเกอร์นี่ฮะเรามี Stinger ครับ ถ้าเราใส่กับ Surfer เนี่ย มันจะบวก damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราใส่นี่เข้าไปอีกฮะจะบวก damage อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เสียอย่างเดียวครับเราไม่มี Surfer ฮะ เรียกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเก็บไว้ลุ้นทีหลังครับนี่นี่ตอนนี้ damage เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วฮะและยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับในเกมซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะออกช้าหน่อยนะฮะแต่ก็ ยังเล่นอยู่เรื่อยๆครับแต่อาจจะไม่เป็นซีรีส์หลักและซีรีส์หลักผมอาจจะเอาไปลงกับ Colony Survival แทนนะฮะก็หวังว่าคงจะชอบกันนะอ่ะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าก็แล้วกันไปแล้วนะ bye จ้า